เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการ Off ถงสับแฟนๆโปเกมอนคนครับ ก็เรามาเล่นกันต่อสับโปเกมอนภาค Scarlet and Violet กันสำหรับใน part ที่ 7 แล้วนะครับผมก็หลังจากที่เรา ผจญภัย ส่วนของ ตรงเนี้ย ครับนึงนะ นี่ครับ ตรงเนี้ย ตอนนั้นพี่งงอ่ะ พี่งงแผนที่ตรงนี้มากนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีหัวหน้ายิม อะไรวะ Mystery Road ยิมอะไรไม่รู้อ่ะ ที่เราจะไปลุยก็คือยิม อะไรวะ แมลงแมลงครับผม ขอโทษครับผม เมื่อวานวันนี้ที่พี่เล่นไปเจอเดสไลท์ดิกด้าแบบจะตายเลย โอเค มา เข้าเรื่องกันเลย อ้าว อ้าว เฮ้ ว่าไงอัพ อ้าว มา เอ็งโผล่มาได้อย่างไร ฮัลโหล โผล่มาได้ไงอ่ะ อะไรอ่ะ อ๋อ มาดูลงยิมนี้เหรอ นี่นั่นสามารถหมายถึงสิ่งหนึ่งใช่ไหม โอ้ จะบ้าตายเลยเนี่ย คุณกำลังออกไปรับยิมบัคไอเข็มขัดป่ะ ร่วมกับโปเกมอนลีกใช่ไหม ใช่ครับ ก็รวบรวมเข็มกลัด เข็มกลัดยิมให้ครบนะ ใช่ ฉันรู้แล้วว่าฉันดีใจนะที่ขอให้คุณทำมันนะ ก็นั่นแหละครับ ก่อนที่คุณจะต่อสู้เนี่ย หัวหน้ายิมเนี่ย คุณ ยิมจะได้ คุณจะต้องผ่านการท้าทายพวกเขาสักหน่อยหนึ่งอะ ผมก็รู้แล้ว โอ้ย การทดสอบน่ะ ยิมของพวกเขาเนี่ย การทดสอบของโรงยิมน่ะ แต่นั้นน่ะแตกต่างกัน หากคุณถามเจ้าหน้าที่ล็อบบี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ พวกเขาก็จะบอกเกิดอะไรขึ้นบ้างอะ นี่ครับ ที่นี่มีแหละนะ เมื่อคุณใช้ EM ให้ถือว่าฉันรักษาโปเกมอนของคุณนะ โอเค ขอบคุณสำหรับ Super Potion จะบ้าตายกับไอตอนดิกดานี่แหละ เราตาย <laughs> เราตายกันหมดแน่เลยอย่างเงี้ย สวัสดีครับ ว่าไงวันนี้ นายจะมาแข่งยิมโปเกมอนยิมใช่ไหม ใช่ครับ ถ้างั้นก็มาเริ่มเลยกัน อีกรอบกันครับ ไม่ต้องถามได้แล้วครับ นี่ครับ เนี่ยเราปักธงได้นะ โคตรจะดีมากเลยอ่ะ คือแบบมันก็ชอบอยู่นะ ในภาคนั้นน่ะ แต่พอมาภาคใน Sun Moon Ultra Sun หรือ Ultra Moon เนี่ยก็คล้ายๆใกล้กัน เพราะว่าเขาชอบเหมือนกันนะ มาครับ <laughs> ได้ขี่โคไลดอนนี่ชอบเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยเหรอ บททดสอบ มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ งงง ไม่ใช่อะไรอ่ะ มันลับบี้เหรอ ดูยังไงก็เป็นลับบี้อยู่ดีอะคุณผู้ชม อ๋อ ฟุตบอลป่ะ เหมือนคล้ายๆฟุตบอลลับบี้อ่ะ เออ นี่ไงนี่ไง สวัสดีครับผม อ๋อยินดีต้อนรับ นี่คือยิมนะ โอเค พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วครับ ตะกี้พี่ไม่น่าเลย พี่ไม่น่าไปทำนั่นเลย ยิมแมลงตัวแรก โอ้ 3 2 1โอ้ย ผมว่าใส่ขี่ ไม่โกงมั้ง เขาคงมาบอกไม่ได้โกงด้วย นี่ไง <laughs> เขาบอกว่าไม่ได้โกงนะ <laughs> อะไรเนี่ย ผมทำอะไรของผมเนี่ย เรียบร้อยครับ กติกามันไม่ได้บอกว่าห้ามใช้โปเกมอนอย่างโคไลดอนนะ ผ่านครับ <laughs> ลูกบอลลับบี้เหรอ ไม่รู้อ่ะ เหมือนเป็นคล้ายๆทดสอบเหมือนลูกบอลลับบี้เลย ที่จริงพี่ก็ไม่ค่อยอยากจะพลาดอะไรเท่าไหร่นะ เป็นไงบ้าง โอ้เยี่ยมมากเลยนะ ขอบคุณครับ ภารกิจต่อไป เมื่อไหร่จะไปหาเขาบ้างนะ ไปต่อ ไปครับผม เฮ้ย ไปเวง เฮ้ยพอเถอะ <laughs> โอ้ยทีคุณผู้ชมพอดีว่าไปเจอโฮไรดอนเข้าไปอีกอ๋อ นี่คือสถานที่ที่จะต่อสู้เหรอ อืม อยู่นี่เหรอ เข้าไปกัน ไหนขอเข้าไปดูหน่อยสิครับผม ผมผ่านไปแล้ว นะ ได้ค่าแล้วเหรอ ไอ้ยะ ไอ้ยะคุณผู้ชม อืมฮึ เอาว่ะ <laughs> เฮ้ยตัวที่เราเจอนี่หว่า อ้าวคุณคือใครเนี่ย โอ้ คุณเป็นเทรนเนอร์สินะมีอะไรหน่อยไหมเนี่ยไม่ครับ นี่ครับขอบคุณสำหรับการลิงก์ กับมักก้อมักก้อ มักก้อเดี๋ยวนะมักก้อมันคืออะไรอ่ะผมไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ มักก้อ ก่อนนะคุณผู้ชมผมขออนุญาต search ก่อนนะ มักก้อมันคืออะไรวะ ลิงมักก็ไม่รู้จักอ่ะ โอ้ ประทับใจเลยนะเนี่ย โอ้ฉันลืมแนะนำตัวเลยนะน่ะก็ขอโทษด้วยนะเนี่ยเขาชื่ออะไรอ่ะ เขาลืมแนะนำตัวเลยนะเนี่ย มีชื่อว่า ฉันชื่อ Katy Katy เหรอเป็นเจ้าหน้าที่ของ พิส แล้วก็เป็นยิมโปเกมอนแมลงด้วย ไหนขอดูฝีมือหน่อยยิมแมลงอ่ะ เออ โอ้ยขอโทษที มา battle กัน Come on KT ตัวแรกเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เอาล่ะฝีมือของแมลงของฉันก็มาเลยแล้วกัน ของผมเป็นไฟนะ เฮ้ย ไม่เคยเห็นโปเกมอนนี้มาก่อนเลยอ่ะคุณผู้ชม มีชื่อว่านาเบลเหรอนูเบล เหมือนเป็นแมลงคล้ายๆกับไอ้ของยูกิโออ่ะที่ฮางะเขาใช้อ่ะ แอมเบอร์ไป เฮ้ยเฮ้ยมี double kick แมลงอะไรเนี่ยมี double kick ด้วย ถ้าพูดถึงแมลงต่อสู้มันมีนะมัชชิบูหรือไอยุงเนี่ยแล้วก็เฟโรเช่ไอแมงสาบแมลงนั่นนะ เลเวล17ห้าหาว ใคร โอ้โหเอามาแทนเรียไปเลย <laughs> ไม่รู้จะใช้เปล่าคุณผู้ชม ตัวต่อไปไม่เปลี่ยนครับตัวแมลงแมลงหมดเลยนะอะไร ตัวต่อไปโอ้ ไอ ตัวนี้ป่ะไอตัวที่ผมใช้อ่ะ ไม่รู้ชื่อด้วยเพราะว่ามันต้องไปอ่านมาก่อนเพราะว่า เดี๋ยวต้องรอภาษาไทยก่อนว่าเป็นไงบ้างอะแมลงตัวเนี้ย โอ้ยฝ่ามือว่ะ แมลงไปเหรอแอมเบอร์อีกที <laughs> บอกเลยแมลงแพ้ไฟ เน้นๆเลยครับผม ที่จริงแพ้หินด้วยนะแต่ถ้าเป็นพวก เหล็กเนี่ยมันจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เอาล่ะโปเกมอนตัวไทยของฉันมาแล้วล่ะ จะขอให้ว่าข้าภูมิใจแล้วกันตัวอะไร อะไรอ่ะ ถามจริง แมลงอะไรอ่ะถามจริง เฮ้ยอย่าบอกนะ ถึงเวลาแล้วอย่าบอกนะจะใช้เทเลสไลท์ นั่นไงโอ้โห ว่าแล้ว ผมไม่ได้ใช้อ่ะงั้นเดี๋ยวปิดท้ายใช้แล้วกัน โอ้ย ฮะ เปลี่ยนตัวเองเป็นแมลงเลยเหรอนี่นึกกูมา ฟอร์สไว้โอ้ยเดี๋ยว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 พอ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 ใช่จริง เพลงมันจะล้าไปไหนเนี่ยยังกับกิงกับแม็กเลยนะ กิงกับเคียวไดแม็กเลย ตายแล้วไงผมจะตายหมด Super Potion มาหน่อย โอ้ ไอหมีนี่มันเปลี่ยนเทสไลด์เป็นแมลง บ้าไปแล้วถึงว่ามาผิดยิมเลย มาจะริมรสชาติหน่อยแล้วกัน ฟูลี่คัตเตอร์ โอ้ยจิ๊บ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 มา เอาไปเลย ถึงเวลาใช้คืนแล้วเทสไลด์ โอ้ยเหนื่อยเลย จะได้ไม่โดนคาโตตีเข้าต่อสู้นะแต่แพ้แมลงเฉยๆอะ ฟูลี่คัตเตอร์มา ไม่เข้าผมหรอกโอ้ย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 ขอโทษขอโทษผมขอโทษ ไป นี่ไงโหแสบไม่เบานะไอหมี ตายสวยงามมาก ไม่เปลี่ยนร่างเลยเหรอ <laughs> คุณป้าใจดีชมเลยนะ 2,700 อ้าว พูดปุ๊บมาปั๊บเลยจระเข้เปลี่ยนร่างนะครับมา เปลี่ยนเป็น เหรอ คาร์บอยป่ะ ตัวอะไรอ่ะ แท็กครอเลอร์เหรอ ขอโทษที <laughs> เลย โอ้เจ๋งมากเลยนะ battle แบบนี้เนี่ย นี่ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอวะ ขอบคุณครับ โอ้ย ปิดท้ายด้วย ของหวานเลยเหรอ แล้วก็พี่เอ็มไป ปอน ถามจริงเหรอ เอ็งเปลี่ยนหมีเป็นแมลงได้ยังไงวะ เพิ่งมาเห็นเลยนะหมีเป็นแมลงอ่ะ ก็ ขอบคุณครับ โลโตะอ้าวใครโทรมาหาผมอย่าบอกว่าคู่แข่งเราเฮ้ว่าไงออฟไอ้บ้าโทรมาแบบนี้ผมก็หัวร้อนเลยเออแค่ต้องบอกว่าโปเกมอนของฉันน่ะกำลังจะเรียนรู้ท่าใหม่เจ๋งพร้อมเลยนะ อ๋อเหรอ จะยังไงบ้างลงยิมเนี่ยโอ้โห ผ่าน ค่อนข้างหยาบมากหยาบจริงๆ หยาบมากหยาบจริงๆครับผมโอ้พลิบเลยนะแน่นอนเลย คุณโจ๊กเกอร์ใหญ่อะฉันน่ะพนันได้แบบว่าคุณเดินเลยนะออกมาพร้อมกับป้ายชื่อใช่ไหมล่ะ โอ้โหอย่าพูดเลย ฉันดีใจมากนะที่ได้สนับสนุนให้คุณน่ะเข้ายิมทำได้ดีมากนะผ่านฉันไปอ่ะโอ้โห ฉันก็ฝึกหนักเหมือนกันน่ะทั้งกลางวันและกลางคืนไปทุกที่เพื่อบู๊เลยนะโอ้โหเพื่อบู๊เลยเหรอ ไปทุกที่ทุกเวลาเลย ขอบคุณพระเจ้าที่เรามีแอปแผนที่ที่ช่วยให้เราเนี่ยการหาสถานที่ต่อไปเนี่ย โอ้สถานที่ต่อไป โดยเฉพาะในสถานที่ขนาดใหญ่ของพาวเดีย ท้ายที่สุดอ่ะเส้นทางสู่ความแข็งแกร่งอ่ะก็มักจะมีจุดแวะพักผ่อนอ้อมแปลกๆอยู่นะ พูดถึงก็ไปที่ไหนก็แปลกๆฉันก็สงสัยกับอาร์ตแว่นกำลังจะทำอะไรอยู่นะ อาร์ตแว่นอะไรนั่นเหรอ อย่างไรก็ตามเนี่ยจับคุณในภายหลังแล้วกันฉันบอกว่าควรจะเรียนรู้จะต้องการต่อสู้เผชิญหน้ากันนะ ครับ แค่ยิ้มแรกนี่ก็ <laughs> เจอไอ้หมีเนี่ย ไม่อยากนึกเลยว่าต้องเจอไอ้หมีเนี่ยแหละ ปวดหัวจริง